สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนค่ำๆครับผมมืดๆครับผมตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งครับ ก็ มีหยังครับมาทักทายมาสบายดีครับข้างหลังครับ เห็นบ่ ฟ้าแลบแป๊บๆมีลมแหน่นิดนึงครับสองมื้อแล้วครับร้อนฝนบ่ตก ก็ตอนนี้ก็ข้างๆก็มืดแล้วครับผมน่าสิทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง6:30ทุ่มหนึ่งแหละ มื้อนี้ก็ เมนูก็เฮ็ดข้างบนบ้านครับผมแกงบวบครับผมแกงปลาซื้อปลานิลมาวานนี้เนาะตัวหนึ่งก็เลย แบ่งแกงใส่บวบครับบวบหอม ในหม้อหนึ่งประมาณสักสองถ้วย แต่ก็เหลือนิดนึงครับว่าสิป่นครับ ป่นปลาเนาะเหลืออยู่ประมาณสัก3ชิ้นครับ ตัดแบ่งแล้ว ป่นแซ่บๆน้ำข้นๆจ้ำข้าวเหนียวจ้ำครับออกไปซื้อข้าวเหนียวมาหั่นครับผม กิโลละ40บาทครับ ก็ขึ้นแพงอยู่ครับ ฟ้าแลบครับจักสิตกมาฮอดบ่ฮอดแลบตลอดแลบข้างหลัง ข้างหลังก็แลบครับฝั่ง รอบด้านครับผมแต่ก็ลมมาแล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศฟ้าแลบเนาะ ทางข้างหลัง ทางนี้ก็แลบครับผม แป๊บๆๆๆเลยทางนี้ก็คือ น่าจะเป็นลาดบัวหลวงเนาะ ลาดบัวหลวงทางนี้ บางเลนครับ นครปฐม ก็แลบอยู่ครับแป๊บๆๆๆ ฝั่งทางนี้ ก็สิเป็น พนมทวนครับ กาญจนบุรี ออกพนมทวนออกอันนี้แหละครับ อู่ทองอู่เทิงนี่แหละครับ สิฮอดบ่มื้อนี้ก็แลบทุกมื้อครับผมแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าสิแลบรอบทิศเนาะก็บ่รู้ว่าสิฮอดบ่ฮอด พาเบิ่งฟ้าแลบครับโดนๆครับถ่ายเทื่ออยู่ไกลครับผมบ่ต้องย้านครับ เปิดโหมดปกติธรรมดา มีแต่แลบครับบ่มีเสียง ลมก็กำลังเย็นครับผม มื้อนี้ก็บ่มีธุระออกไปไสครับมีตอนเช้าไปส่งลูกบันไดก็ยังบ่ลงจากรถอยู่ครับ เหลือแต่เดียวนี่ล่ะ เดี๋ยวจั่งว่าเดี๋ยวสิเอาลงอยู่ครับจักหน่อย ลมก็กำลังดีครับบรรยากาศกำลังดีเลย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็คาอยู่ในรถนี่ครับผมยังบ่ขนลงเพราะว่าเดี๋ยวมันเคล็ดก่อนครับผมเพื่อได้ไปเฮ็ดงานอีก ขนขึ้นขนลงเนาะ นี่ก็มาถ่ายครับมืดๆครับผมมันก็สิบ่มี อันนี้นิดนึงเนาะเปิดแฟลช ก่อน มันก็มืดครับกะเพราครับเป็นดอกอีกแล้ว กะเพราเป็นดอกอีกแล้ว เป็นก็ปล่อยแห้งก่อนครับ เดี๋ยวเก็บอีกรอบ แมงลักก็เต็มครับ เต็มเลยช่วงนี้ บวบมื้อนี้เก็บได้อยู่สี่ห้าลูกครับผม บ่ฮู้ว่าเถามันเป็นหยังครับ เถามันตายแล้วครับ ลูกน้อยมันหลายครับ ตาย ก็เหลืออยู่สองสามเถาเอง ก็ติดลูกหลายอยู่ครับผม ก็น่าสิพอดีแหละเนาะ ได้โละเลยครับ เดี๋ยวปลูกใหม่ ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาพูดคุยมาบอกมาเล่นกันซื่อๆ ครับ คิดฮอดครับผม บ่มีคลิปลงก็เลยมาถ่ายเบิ่งฟ้าแลบฟ้าร้องให้เบิ่งเนาะ ฟ้าแลบซื่อๆ ครับ เห็นมันงามดีครับผม ก็พอดีว่านี่ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานครับ พอดีพวกน้าเพิ่นที่เฮ็ดงานเพิ่นไปลพบุรีกันครับมื้อนี้ เพิ่นถามว่าบ่ไปอีกบ่ <laughs> ยังบ่มีคำสั่งมาครับ ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่มีคำสั่งมาเนาะ เจ้านายยังบ่ได้สั่งหยังเลย ก็เลยยังบ่ได้ไป เพิ่นอาจไปมีทาสีกับปูกระเบื้องครับผม ไปปูก่อน มันก็เหลืองานไฟที่บอกครับผม เหลือเก็บสายเมรุที่มันตกพาดดินกับพาดต้นไม้อยู่นะครับ เพิ่นเก็บก็ให้เก็บครับ ไปปีนเสาประมาณสัก 10 กว่าต้นนี่แหละครับ เพิ่นบ่เก็บก็แล้วแต่เพิ่นครับผม ปล่อยไว้หั่นล่ะ เพราะตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ทางพุ้นก็น่าสิตกคือกันเนาะ ลพบุรี ตกคือกันก็น่าสิอันตรายอยู่ครับผม เพราะต้นไม้มันเป็นพวกต้นหางนกยูงฝรั่ง แล้วก็ต้นขามเทศครับผม พวกกิ่งไม้ ไม้กิ่งเปราะๆ ครับผม กิ่งม่วงแหน่ ง่าม่วงนำ นั่นนี่ครับ ขนาดเพิ่นตัดทิ้งไปหลายแล้วครับ แต่ว่ามันก็ยังแบบกิ่งพาดกิ่งหยังอยู่ ฝั่งนี้ตะวันตกครับ บ่มีครับมื้อนี้ ซุมื้อฟ้าสิแลบฝั่งนี้ มื้อนี้บ่มีเลย มีสามด้าน เสียงมโหรีอยู่วัดครับผม น่าจะเป็นงานขาวดำ ลอยมานำลมนะครับเนาะ ก็สิฝากไว้เท่านี้ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศแลงๆ ครับ เบิ่งฟ้าแลบฟ้าอันเหลื่อมกันครับผม โอเคครับผม กะค่ำคืนนี้กะนอนหลับฝันดีครับผม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจนะครับผม เฮ็ดคลิปถ่ายเล่นๆ ม่วนๆ ครับผม แต่ก็อยากได้อยู่ครับยอดซับ ยอดผู้ติดตามก็ได้ ตอนนี้ก็นิ่งเงียบอยู่ครับผม กะพ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดี มีความสุขทุกคนครับผม สวัสดีครับ